มอนฉ่ำแล้ว ดูพัดลม พัดลมวันนี้มันดีมากทุกคนเนี่ยมันเป็นแบบ มันเป็นไอน้ำแล้วแบบใครที่ขี้ร้อนนะคะ ชอบนั่งแคมปิ้งข้างนอกนะคะ บอกเลยจัดไปเลยค่ะ และเขาปิดได้ด้วย แรงลมปรับได้ทั้งหมด 4 ระดับ เธออยากจะบอกว่าตัวนี้นะ ไฟดับ 7 ไฟดับ 5-6 ชั่วโมงไม่มีหวั่น เพราะตัวนี้แบต 30,000 แอมป์แล้วตัวนี้ปรับขึ้น หรือว่าปรับเอนแบบนี้ได้เลยเธอดูดิ ลูกฉันชอบมาก แจ่มนะคะ แล้วก็ตัวนี้เธอชาร์จแบตค่ะ เป็นแบบชาร์จแบตเข้ากับไฟบ้านได้เลย เธอแล้วดูนี่นะ มันเปลี่ยนสีไฟได้ด้วยโอ้เปิดตอนกลางคืนนะคะ เป็นแสงสว่างได้ด้วย คือมันเลิศมาก มันเป็นแบบไร้สายนะ ยกแบบนี้เลย น้ำหมดเติมน้ำ แค่นี้เอง นี่เขามีมอกนะเขามีมอกไม่ต้องห่วง คือวัสดุแข็งแรงมาก ทนทาน บอกเลยต้องตัวนี้ตะกร้านี้เท่านั้น ไปตำได้เลยนะ ไม่ถึง1ใบเทาด้วยซ้ำนะทุกคนจ๋า ลมแรงอะดูลมโคตรเย็นและอยู่ได้นานด้วยนะคะ ที่ชอบก็คือมีน้ำแบบนี้คือน้ำมันหมดแล้วอะไปเติมน้ำได้เลยพิกัดแปะไว้แล้วตะกร้าเหลืองใต้คลิป